ค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่อง เครื่องมือในการวัดความยาวนะคะสำหรับเครื่องมือในการวัดความยาวมีด้วยกันหลายอย่างมากมายนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องบอกให้ได้ว่าการวัดความยาวเราจะใช้เครื่องมืออะไรบ้างและหน่วยเป็นอะไรบ้างนะคะที่สำคัญนักเรียนต้องบอกให้ได้นะคะถ้าพร้อมแล้วนักเรียนคะเราไปเรียนกันเลยค่ะ
ค่ะนักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะในเรื่องของการวัดความยาวทบทวนนะคะเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะการวัดความยาวของเรามีอยู่สองหน่วยนะคะก็คือเซนติเมตรกับมิลลิเมตรนะคะสำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนวันนี้นะคะก็คือเครื่องมือในการวัดความยาวได้แก่อะไรนักเรียนมาดูเลยค่ะอย่างแรกเลยนะคะก็คือไม้บรรทัดนั่นเองไม้บรรทัดหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะนักเรียน ก็คือจะมีด้านเซนติเมตรและด้านนิ้วนะคะแต่เราจะเรียนในเรื่องของเซนติเมตรและมิลลิเมตรก่อนนะคะ เครื่องมือนะคะแรกอันนี้คือไม้บรรทัดใช้วัดความยาวของสิ่งต่างๆที่ยาวไม่มากนะคะนักเรียนและสิ่งนั้นต้องไม่โค้งงอด้วยนะคะอย่างเช่น สมุด นะคะขวดน้ำ เครื่องคิดเลขปากกา แล้วก็ยังมีอีกหลายๆอย่างเลยนะคะนักเรียนลองคิดดูนะคะ เครื่องมือต่อมานักเรียนคะ ไม้เมตรนะคะถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะช่างตัดเสื้อผ้านะคะหรือเราไปซื้อผ้าเนี่ยก็จะต้องมีไม้เมตรรูปร่างเป็นอย่างนี้นะคะก็คือจะใช้ไม้ทำนะคะหนึ่งเมตรนะคะเท่ากับความยาวหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะมีความยาวเท่ากับหนึ่งเมตรนะคะไม้นี้ใช้วัดความยาวของสิ่งต่างๆและสิ่งนั้นต้องไม่โค้งงอนะคะอย่างเช่นเก้าอี้นะคะนักเรียนโต๊ะเรียน แล้วก็โซฟานะคะยังมีอีกนะคะนักเรียนลองนึกดูนะคะ ค่ะนักเรียนเครื่องมือต่อมาคือสายวัดตัวนะคะสายวัดตัวหน้าตาเป็นอย่างไรเรามาดูกันเลย อ่านักเรียนคะสายวัดตัวจะเป็นเส้นแบบนี้นะคะโดยทั่วไปเนี่ยจะมีความยาวประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยเซนติเมตรนะคะ ใช้ทำอะไรใช้วัดสิ่งของที่มีลักษณะตรงนะคะหรือโค้งเช่นวัดความยาวของแขนเสื้อนะคะนักเรียน ค่ะนักเรียนเครื่องมือต่อมา สายวัดตลับชนิดตลับนั่นเองนะคะหน้าตาเป็นอย่างไรนักเรียนหลายคนคงรู้จักนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะใช้วัดสิ่งต่างๆที่มีความยาวมากนะคะ เช่นความสูงของหน้าต่างประตูนะคะแล้วก็ความยาวของห้องนอนนั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียนหลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปนะคะ เรามาทบทวนนะคะ เราได้ความรู้อะไรบ้างวันนี้นะคะ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปนะคะ ก็คือการวัดความยาวของสิ่งต่างๆ ควรเลือกใช้เครื่องวัดความยาวที่เหมาะสมนะคะ และบอกความยาวโดยใช้หน่วยความยาวที่เหมาะสมด้วยนะคะสำหรับการบ้านของคุณครูวันนี้นะคะ นักเรียนในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้า เก้าสิบ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็มีเท่านี้นะคะ ในชั่วโมงหน้าเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ